ขอกราบสวัสดีนะคะ พี่น้องชาวแหลมฉบังนะคะที่ น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งเอาไปหมดเลยเนาะ เอาด้วย <laughs> ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานวันลอยกระทง ในปีนี้แล้วก็ที่แหลมฉบังแห่งนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณก่อนนะคะสำหรับผู้มีพระคุณอันสูงสุดเลยนะคะ ก็คือขอกราบขอบพระคุณท่านอดีตนายกบุญเลิศน้อมสินท่านนายกจินดาถนอมรอดนะคะ ท่านประธานสภาวันชัยพุ่มเมือง แล้วก็ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้โอกาสฝนในวันนี้ ฝนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ก็ห่างหายจากการจัดงานเนี่ย มาเป็นสาม สามปีได้ไหมคะ ตอบหน่อย เขิน เพราะว่านักร้องก็สามปีเหมือนกันค่ะ นักร้องก็สามปีเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าแหมเก็บกดเหลือเกิน อยากจะเต้นอยากจะร้อง นี่ตัดชุดใหม่เลยเนี่ยเขาบอกงานไม่ใหญ่แน่นะวิ นี่ตัดมาเพื่องานนี้ลอยจะลอยกระทงโดยเฉพาะเลยนะวิ ตัดมาเพื่องานนี้จริงๆนะคะ เสร็จแล้วก็ไปลอยได้เลยนะ อันนี้เป็นสีกลีบบัวนี่อ๋อดีใจมากนะคะ วันนี้ที่ที่ เห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่ง กลัวว่าจะไม่มีภาพนี้ด้วยซ้ำ เพราะว่าพอโควิดเข้ามาทำให้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ต แล้วก็ ก็ต้องอยู่ห่างๆกันนะคะ ไม่สามารถใกล้ชิดกันได้ แต่ตอนนี้ก็ใกล้ชิดกันได้แล้วนะคะ มา มารวมกันได้มาดูคอนเสิร์ต มาสนุกกันได้แล้ว รู้สึกดีใจมากๆ เพียงแค่รออีกนิดนึง รออีกนิดนึง รอวันที่เราจะเปิดแมส แล้วก็ มีความสุขกันได้อย่างเต็มที่นะคะ ตอนนี้อาจจะยังแบบระมัดระวังอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยนะคะ อะไรจ้า โอ้โหข้าวหลาม <laughs> มิติใหม่ของ รางวัลนักร้องมันจะมีอะไรแปลกๆมาเรื่อยๆอ่ะ เออเขาเก็บว่าวมั่งแหละข้าวหลามมั่งแหละ บ้องเสร็จแล้วเอาไปดูดอะไรได้ต่อไหมอ่ะ <laughs> กินเสร็จแล้วก็เอาไปอืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็หลายๆจ้า อุ้ย ทำไมเป็นเด็กฉลาดอย่างนี้เลยลูก เอาเงินมาให้นักร้อง โอ้ยตายแล้ว เด็กฉลาดชาติเจริญ อืม อยากฉลาดไหมคะ ถ้าอยากฉลาดเอาติ๊บมาให้นักร้องนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ อะไรคนขับรถ คนขับรถ โอ้ จ้า โอ้โหพี่ไม่ลงทุนเลยเด็ดดอกไม้ตรงนี้เลยนะ ไม่ลงทุนเลย หาไม่ทันใช่ไหมคะ ลอยไปกับกระทงหมดแล้วจากหัวใจใช่ไหม ถ้าไม่มีนะเอาแบงค์ร้อยมาพับเป็นดอกไม้ก็ได้นะเออค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆความรักที่มอบให้กับฝนนะคะก็ไม่มีสิ่งใดจะมอบให้นอกจากเสียงเพลงแล้วก็เพลงเพลงนี้แต่งขึ้นมาเพื่อกราบขอบพระคุณแฟนเพลงนะคะเพราะฉะนั้นเพลงนี้เป็นเพลงของทุกๆคนจริงๆขอมอบเพลงนี้ให้กับพี่น้องชาวแหลมฉบังแล้วก็แฟนๆที่น่ารักตรงนี้ของฝนทุกคนค่ะ